เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นโรงสีแบบไหนนะครับ เป็นโรงสีเก่าที่เขาใช้มานานแล้วเขาหยุดใช้ไปนะครับ ทิ้งร้างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นโรงสีสมัยก่อนนะครับ ที่เขาใช้สีอยู่นะครับ ก็คือสมัยผมน่าจะเด็กๆเลยนะครับ เป็นโรงสี2หินนะครับ ขนาดน่าจะ 18 หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้ก็มีการผุไปตามกาลเวลานะครับ อายุอานามผมคิดว่าน่าจะประมาณ 20 กว่าปีได้แล้วนะครับ น่าจะหยุดใช้ไปนานและมีการผุ ดูรอบๆก็ผุหมดเลยนะครับ ข้างๆก็เป็นป่ารก นี่นะครับ ตรงข้างหน้านู้นก็เป็นถนน ก็ได้ขับรถเข้ามา ในนี้ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ตัวขับหรือกำลังของมันไม่ได้ใช้เป็นมอเตอร์นะครับ แต่ว่าใช้เป็นเครื่องยนต์นะครับ นั่นนะครับ อยู่ไกลๆนั่นนะครับ ใช้เป็น เครื่องยนต์ในการขับนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์โบราณที่เขาใช้ขับโรงสีอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ เก่าไปตามกาลเวลาเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์1สูบนะครับ วิลสันอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เครื่องยนต์ เนี่ยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ใช้ขับโรงสี ตัวนี้นะครับ อะไร ลูกปืน หรือ สายพานอะไรก็น่าจะ เสียหรือสึกไปหมดแล้วนะครับ นี่ลูกปืนก็ไม่หมุนแล้ว หมุนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ตัว สีมันก็มีการผุ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆโรงสีกันนะครับ ว่าเป็นยังไง สายพานเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับ บางส่วนก็มีการผุไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็หมุนไม่ได้ ตัวนี้ก็มีการผุตรงจุดนี้นะครับ มีการผุ นี่นะครับ ตัวข้างใน ตะแกรงร่อนข้าว เขาเอาสังกะสีมาบังอะไร นี่นะครับ ผุไป เยอะแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ ตัว ถาดโยกก็มีตัวเดียวนะครับ ใช้ร่วมกัน แต่แยกตรงกลางนะครับ ก็คือแยกตรงกลางสอง ตัวสีสองหัวสีก็แยกตะแกรงตรงกลาง นี่นะครับ ผมถามผู้ชมหน่อยครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์โบราณ กี่แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นี่เครื่องยนต์กี่แรง อันนี้ก็เป็น ป่าหญ้า เป็นเครื่องยนต์1สูบนะครับ เครื่องยนต์สูบเดียว แต่น่าจะใหญ่น่าดูนะครับ เพราะว่าสามารถ ดึงโรงสีขนาดนี้ได้นะครับ ผุหมดแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือผม พูดผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างโรงสี หรือว่าช่างทำโรงสีนะครับ แต่เพียงเป็นผู้ที่ มีโรงสีข้าวและ อยาก แชร์ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโรงสีนะครับ ว่า เป็นแบบไหนโรงสีเก่าโรงสีใหม่ หรือยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ